ยูเนสโกยกย่องนะครับผมเนี่ย นี่คือของจริงนี่คือของแท้นะครับผมพี่น้องนะ นี่เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องไปเบิ่งไปรับส้ม ข้างบนนำกันเลยนะครับ พี่น้องนะ บ่าวผู้ไทยกะ มาถ่ายหลายเทื่อแล้วก็ บรรยากาศแตกต่างกันเนาะพี่น้องเนาะตอนบ่าวผู้ไทยมาถ่ายประมาณห้าโมงพี่น้องตอนนี้ หกโมง พี่น้องเอ๋ยนี่ฮะ ป๋าวิวในยามเย็นในยามแลงๆก็จะมีไฟ ดอกไม้กำลังออกลูกออกนี่โอ้โหสวยงามมากพี่น้อง นี่ฮะ ชาวต่างชาติก็ขึ้นมาเยี่ยมชมนะพี่น้องนะ ยูเนสโกยกย่องนะครับผม โอ้โหเบิ่งพี่น้อง นี่ฮะ คนนั่งเต็มเลยพี่น้องเอ๋ย นี่เห็นบ่ นี่วิวในยามแลงๆพี่น้อง โอ้โห สำบายดีแล้วก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อมื้อนี้ก็ พบพ้อกับช่องบ่าวผู้ไทยฝั่งลาวคือเก่าเนาะครับผมมื้อนี้ก็บ่าวผู้ไทยฝั่งลาวจะมา ถ่ายสถานที่สวนลอยฟ้าให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมคือเก่านะครับผมในยามแลงๆในยามค่ำๆเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็บรรยากาศดีหลายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผมบรรยากาศในยามค่ำๆตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วนะครับพี่น้องเนาะ พาพี่น้องไปรับชมคลิปนั้นกันเลยครับผม กาทักทายสบายดีอีกเทื่อนึงเด้อครับผมมื้อนี้กับบ่าวไทยกับมาถ่ายสวนลอยฟ้านั่นเองนะครับผมนั่นอยู่ที่สะพานพระปกเกล้านะครับผมในยามแลงๆนะครับผมตอนนี้ก็หกโมงครึ่งเกือบสิ หกโมงครึ่งเกือบสี่สิบนาทีแล้วนะครับผมพี่น้องนะบรรยากาศในยามเย็นนะครับโอ้โหนี่คือโคตรดีมากเลยนะครับผมพี่น้องนะนั่นก็คือพี่น้องเนาะ สวนลอยฟ้าทำรางรถไฟที่ไม่ได้ใช้งานหรือว่าจะทำ ทำให้กลายเป็นสวนลอยฟ้านะครับผมไอเดียของคนไทยนะครับพี่น้องนะคือสุดเจ๋งนะครับผมพี่น้องนะ ขนาดยูเนสโกยัง ยกย่องเลยนะครับผมว่าฝีมือคนไทยนั่นคือสุดยอดมากๆนะครับผมนี่ฮะ เห็นบอกครับผมสิ่งที่สำคัญก็นี่ฮะ เบิ่งครับผมนี่แหละคือไอเดียสุดเจ๋งนะครับผมพี่น้องนะ เห็นบ่ครับผมในยามแลงๆวิวในยามเย็นนะครับพี่น้องก็จะ สวยงามพี่น้องเอ้ยสวยงามจังซี่แหละครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่บ่าวผู้ไทยย่างมานะพี่น้องเนี่ย ที่บ่าวผู้ไทยย่างมานะตอนนี้ก็ในยามเย็นเย็น พี่น้องเอ้ย บ่าวผู้ไทยก็มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะฮะพี่น้อง นี่ฮะ นี่ครับผม ก็มีลิฟต์ขึ้นมีลิฟต์ลงนะครับผมพี่น้องนี่ฮะ ยูเนสโกยกย่องครับผมเนี่ย นี่คือของจริงนี่คือของแท้นะครับผมพี่น้องนะ นี่เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องไปเบิ่งไปรับส้ม ข้างบนนำกันเลยนะครับพี่น้องนะ บ่าวผู้ไทยกะ มาถ่ายหลายเทื่อแล้วก็ บรรยากาศแตกต่างกันเนาะพี่น้องเนาะตอนบ่าวผู้ไทยมาถ่ายประมาณห้าโมงพี่น้องตอนนี้ หกโมง พี่น้องเอ๋ยนี่ฮะ ป๋าวิวในยามเย็นในยามแลงๆก็จะมีไฟแสงสีนะพี่น้อง นี่ฮะ ก็จะมีเรือ ดินเนอร์ลอยอยู่พี่น้องนะข้าม ลอดสะพานนะพี่น้องนี่ฮะช่วงนี้กันดอกไม้กำลังจะ กำลังออกลูก ออกดอกนะพี่น้องนะ นี่ฮะมองไป ริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็นี่ฮะ จะเห็นเรือดินเนอร์ตอนนี้กำลังจะล่องลอยไปสู่ เอานักท่องเที่ยวพี่น้องนะเนี่ย เบิ่งครับ อยู่ในยามเย็นในยามแลงๆนะพี่น้องโอ้โหตอนนี้ก็ รถรางก็เยอะมากนะครับผมพากันกลับบ้าน เลิกงานในยามเย็นนะฮะพี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับผมพี่น้องเอ๋ยนี่ เบิ่งวิวในยามแลงๆพี่น้อง นี่ก็จะมุ่งหน้าไปสู่วงเวียนใหญ่พระรามสองท่าพระพี่น้อง เนี่ย เห็นบ่ครับผมวิวในยาม แลงในยามเย็นๆ ดอกไม้กำลังออกลูกออกนี่โอ้โหสวยงามมากพี่น้อง นี่ฮะ ชาวต่างชาติก็ขึ้นมาเยี่ยมชมนะพี่น้องนะ ยูเนสโกยกย่องนะครับผม โอ้โหเบิ่งพี่น้อง นี่ฮะ คนนั่งเต็มเลยพี่น้องเอ๋ย นี่เห็นบ่ นี่วิวในยามแลงๆพี่น้อง โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนี่ฮะ ว้าวพี่น้องเบิ่ง โอ้ ว้าวพี่น้องเบิ่ง นี่คือเมืองไทยนะพี่น้องนะนี่ไม่ใช่นิวยอร์กนะครับผมแล้วก็ไม่ใช่ฝรั่งเศสแล้วก็ไม่ใช่ญี่ปุ่นเกาหลีนะครับผมนี่ไม่ใช่ประเทศจีนนะครับแต่นี่คือไทยแลนด์ Bangkok Thailand นะครับพี่น้องโอ้โหสร้างมหัศจรรย์จริงๆนะผมวิวในยาม แลงๆพี่น้องเอ๋ยในยามเย็นนั่นเองนะครับพี่น้อง โอ้บอกได้เลยว่านะครับผม มองไปข้างล่างก็จะเห็น โอ้พี่น้องเบิงนี่ฮะ อยู่ในยาม เย็นในยามแลงๆพี่น้อง มาเบิ่งอีกมุมนี่พี่น้องเอ๋ยนี่ฮะ โหมุมนี้ สวยมากเลยพี่น้องนะ เห็นบ่ครับ ว้าว นี่คือสุดยอดไอเดียของคนไทยนี่สาวฝรั่งมานั่งชมนะพี่น้องสาวฝรั่งพี่น้องเอ๋ยนี่ฮะเบิ่งเอาครับพี่น้องนี่แหละบรรยากาศในยามเย็นเด้อพี่น้องเอ๋ยนี่บ่าวผู้ไทยเห็นยังตะลึงเลยพี่น้องเอ๋ยนี่ฮะผู้ใดที่บ่ได้มาเมืองไทยนะพี่น้องนะก็พี่น้องสปป.ลาวเวียดนามกัมพูชานะครับผมพี่น้องหลายๆประเทศนะพี่น้องเอ๋ยที่บ่ได้มาชมเมืองไทยมาเที่ยวนะหรือมาอีหยังกับพี่น้องก็เข้าไปรับชมวิดีโอของบ่าวผู้ไทยได้นะครับผมพี่น้องเนาะบ่าวผู้ไทยก็จะมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมในสถานที่ต่างๆนะครับผมพี่น้องนะให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผมพี่น้องนี่คือกรุงเทพนะครับผมนะนี่แหละผมบ่าวผู้ไทยก็เห็นแต่ในทีวีนะครับผมแต่บ้านนี้นะครับผมบ่าวผู้ไทยได้เห็นตัวจริงได้เห็นกับตานะครับผมพี่น้องก็น่าทึ่งน่าตื่นเต้นนะครับผมพี่น้องทึ่งครับผมจะได้เห็นเมืองความเจริญของเมืองไทยนะครับผมพี่น้องนะนี่ฮะบ่าวผู้ไทยก็ขอบคุณประเทศไทยหลายๆนะครับที่ให้บ่าวผู้ไทยได้มีโอกาสแล้วก็ได้มาสัมผัสในสิ่งนี้นะครับผมที่ได้เห็นสถานที่ต่างๆและได้เห็นความเจริญของเมืองไทยนะครับพี่น้องนะก็ได้เห็นสถานที่สวยๆได้เห็นไอเดียความคิดของคนไทยหลายๆอย่างนะครับผมพี่น้องนะนี่แหละประเทศเพิ่นที่กำลังพัฒนานะพี่น้องเนาะเบิ่งเอาครับผมถ้าพัฒนาแล้วสิส่ำใดนะพี่น้องเนาะภาพบรรยากาศก็สิมืดๆเด้อพี่น้องนะบ่าวผู้ไทยก็ย่างมาบ่อนมืดๆนะเพิ่นก็สิเปิดไฟไว้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่น้องเอ๋ยนะครับบ่ต้องห่วงนะครับผมเพิ่นสิแบบว่าย้านเปลืองไฟนี่บ่ต้องห่วงครับพี่น้องนะนี่ฮะโอ้บรรยากาศเบิ่งไปลอดฝั่งนี้ก็จะเป็นสะพานพุทธยอดฟ้าพี่น้องเอ๋ยบ่าวผู้ไทยบ่าวผิดบ่ถูกก็ต้องขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมนี่ฮะเบิ่งบรรยากาศนะพี่น้องในยามค่ำๆพี่น้องเอ๋ยบ่าวผู้ไทยก็ได้มานำเสนอหรือมาถ่ายให้สถานที่ต่างๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผมพี่น้องนะนี่ครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเด้อครับผมนี่นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานพุทธนะครับมองไปข้างหน้าก็จะเห็นวัดอรุณนะครับผมพี่น้องเหลืองอารามเลยพี่น้องนะครับผมนี่ฮะนี่ฮะพี่น้องมืดๆจังหน่อยพี่น้องเอ๋ยก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับผมพี่น้องนี่ฮะเบิ่งอีกฝั่งนี่พี่น้องเบิ่งอีกฝั่งนี้นะครับมองลอดในตาข่ายก็จะเห็นความเจริญพี่น้องเห็นมุมหลายๆมุมพี่น้องเอ้ยเนี่ยเบิ่งฮะพี่น้องนี่ครับผมบรรยากาศนะครับผมในยามค่ำๆในยามแลงๆพี่น้องเอ้ยนี่ครับบ่าวผู้ไทยก็จะขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อครับผมนะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe กดกระดิ่งนำเด้อครับผมเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวผู้ไทยนะครับผมนะใครที่เข้ามารับชมก็ขอขอให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับผมให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนนะครับผมพี่น้องนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สำบายดีสวัสดีครับ